สรุปยอดสกสรรหารายงานตัว ยี่สิบเก้า คน หมอพรเทพขอเลื่อนติดงานต่างประเทศ วันนี้ที่ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร บรรยากาศการลงทะเบียนรายงานตัววันสุดท้ายของสมาชิกสภากรุงเทพมหานคร ที่ได้รับการคัดเลือกและแต่งตั้งจำนวน สามสิบ คน ตามประกาศของคณะรักษาความสงบแห่งชาติฉบับที่ แปดสิบหก แทนที่ชุดเดิมที่หมดวาระลงเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม โดยสำนักเลขานุการสภากรุงเทพมหานคร ได้กำหนดวันรับลงทะเบียนรายงานตัวระหว่างวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กันยายน เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีนั้น ทั้งนี้มีสกมารายงานตัวทั้ง หก คน ได้แก่นางสาวตวงพรลุจิเลศ อดีตรองเลขาธิการปปช เดินทางมาเป็นคนแรก และนายพาด พาดศรัทธา อดีตรองเลขาธิการปปช พลเอกคณินทร์วงศาโรจน์ ผู้ทรงคุณวุฒิสำนักปลัดกระทรวงกลาโหม นายคำลนโกมลสุกิจ อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย นายสมบูรณ์ม่วงกล่ำ รองอธิบดีอัยการสำนักงานการบังคับคดี และนางวันวิไลพรหมลัคโน อดีตรองปลัดกรุงเทพมหานคร เดินทางมาเป็นคนสุดท้าย โดยมีข้าราชการกรุงเทพมหานครมารอต้อนรับจำนวนมาก เพื่อมอบดอกไม้และแสดงความยินดีความคิดถึง ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างชื่นมื่น ด้านนางวันวิไลกล่าวว่ามีความยินดีที่จะได้ร่วมงานกับสกทุกคน ซึ่งมี ยี่สิบห้า คนที่เป็นบุคคลภายนอก ตนจะขอเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์กับทุกคน และจะนำประสบการณ์ที่เคยบริหารงานกรุงเทพมหานคร มาขับเคลื่อนในการทำงานในบทบาทของฝ่ายนิติบัญญัติ แม้จะเคยเป็นข้าราชการประจำ แต่ตนแบ่งบทบาทหน้าที่ได้อย่างชัดเจน ตนเคยเป็นผู้อำนวยการสำนักงานงบประมาณมาก่อน จึงทำให้ทราบว่ากระบวนการตรวจสอบงบประมาณของสภากรุงเทพมหานครต้องทำอย่างไร ทั้งนี้หลังเกษียณอายุราชการก็ได้ท่องเที่ยวไปทั่วกรุงเทพมหานคร พบเห็นสิ่งต่างๆ มากมายที่ต้องแก้ไข โดยเฉพาะความสะอาดจึงต้องทำสิ่งนี้เป็นอย่างแรก และตนจะลงพื้นที่อย่างแน่นอน เพราะได้ตั้งใจไว้แล้ว นอกจากนี้ต้องการเข้ามาดูแลข้าราชการลูกจ้างกรุงเทพมหานคร ให้มีความสุขและได้รับความเป็นธรรม ในข้อกฎหมายที่ยังเป็นปัญหา และพร้อมขับเคลื่อนนโยบายรัฐบาล คืนความสุขให้กับประชาชน ด้านนางสาวณัฐนาผ่องเภสัช ผู้ช่วยเลขานุการสภากรุงเทพมหานครในฐานะรักษาการเลขานุการสภากรุงเทพมหานครเปิดเผยว่า สรุปผลการรายงานตัวของสกชุดนี้รวม ยี่สิบเก้า คน ซึ่งเหลือนายพรเทพ ศิระวนารังสรรค์ อธิบดีกรมอนามัยที่ยังไม่มารายงานตัว เนื่องจากได้แจ้งว่าติดราชการที่ต่างประเทศ และจะเดินทางมารายงานตัวต่อสำนักเลขานุการสภากรุงเทพมหานคร ในวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนนี้ และในวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ได้กำหนดเปิดประชุมสภากรุงเทพมหานครครั้งแรก โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย มาเป็นประธานเพื่อมอบนโยบายในการทำงาน ซึ่งจะมีการเสนอชื่อเพื่อแต่งตั้งประธานสภากรุงเทพมหานคร และรองประธานสภากรุงเทพมหานครคนที่หนึ่งและสอง รวมทั้งตำแหน่งสำคัญๆในการทำงานในฐานะฝ่าย